ชาวนาแถวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวดีดกับหญ้านี่แหละค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้ผลผลิตน้อยลงถ้ามีข้าวดีดกับหญ้านะคะก็ลองหาวิธีกำจัดข้าวดีดมาตลอดนะคะจนมาเจอตัวนี้ ต้นทุนก็ลดน้อยลงแล้วศัตรูพืชหรือว่าเชื้อราแมลงก็ลดน้อยลงได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ happy ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยหนานะคะ ปัจจุบันเป็นเกษตรกรอยู่ที่อำเภอราชสารดงน้อยนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานโรงงานนะคะ เพิ่งจะมาอยู่บ้านเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่นะคะ ก็เลยจะลองมาทำนาดูนะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพเก่าแก่ของเราอยู่แล้วเนาะ ชาวนาแถวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวดีดกับหญ้านี่แหละค่ะ ก็ทำนาก็จะมีหลายอย่างค่ะ พวกหนอนเชื้อราแมลงอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็มีทุกระบบอะเนาะพวกโรคใน ข้าวดีก็ปกติก็จะเวลาที่ว่าออกรวงมาแล้วเนี่ยเขาก็จะจ้างคนมาตัด แล้วบางทีบางเจ้าเขาก็จะใช้ยาฆ่าแมลงอ่ะที่แบบใช้เป็นแบบลูดเอาเนาะผลเสียก็คือว่าถ้าเราลูดข้าวไปแล้วยาฆ่าแมลงมันหล่นลงไปในข้าวมันก็จะทำให้เม็ดข้าวอ่ะดำด้วยบางทีก็ ทำให้แบบข้าวตายเป็นต้นๆเลยก็มีแล้วก็ทำให้เราอ่ะต้องรับภาระใช้จ่ายมากขึ้นใช่ผลผลิตที่ได้ก็ไม่คุ้มต้นทุนนะเพราะว่ามันต้นทุนก็มันจะสูงขึ้น ก็ลองหาวิธีกำจัดข้าวดีดมาตลอดนะคะก็เพื่อจะได้ผลผลิตดีขึ้นเนาะ จนมาเจอตัวนี้พอเราเริ่มใช้มาเพิ่งจะปีแรกนะคะตอนนี้เพิ่งจะเริ่มมารอบแรกข้าวดีดก็จะลดน้อยลงแล้วก็หญ้าก็ลดน้อยลงด้วยค่ะทำให้เราได้ผลผลิตมากขึ้นรอบที่แล้วเนี่ย8 ไร่จากที่เราเคยได้แค่ประมาณ4 เกวียนกว่าๆนะคะปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบ750 ถังเลยนะคะก็เกือบจะไร่ละเกวียนเพราะว่านี่เราเพิ่งจะใช้แค่รอบแรกเดี๋ยวรอบต่อไปมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ ต้นทุนก็ลดน้อยลงแล้วศัตรูพืชหรือว่าเชื้อราแมลงก็ลดน้อยลงได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ happy ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาผสมไมโครซอยล์ให้ดูนะคะ1 ซองใส่น้ำ20 ลิตรใช้ได้1 ไร่ค่ะ มาดูเลยค่ะมาดูเลยค่ะ <laughs> อันนี้มันจะปลอดภัยนะคะไม่มีพิษนะคะ สำหรับพี่ฉีดก่อนหว่านข้าว 10-15 วันนะคะ อันนี้สามารถเอามือสัมผัสได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีสารเคมีค่ะ วันนี้พี่น้อยหนาผสมให้ดูแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยมาฉีดให้ดูสดๆเลยนะคะ ก็คือคุณพี่วิเชียรค่ะ
ครับ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการฉีดนะคะ ก็เปิดฝาแล้วก็ผสมไม่เสร็จแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะ
โอเค วันนี้เดี๋ยวป๋าพาไปลุย ไปเลย
นอกจากไมโครซอยล์ที่ใช้ย่อยสลายตอซังนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สูตร 5T ร่วมด้วยนะคะ คือปรับดินและก็ทานฟอร์มพัดสูตร 1 สูตร 2 นะคะ ก็ร่วมกันด้วยค่ะ ไมโครซอยล์ช่วยย่อยสลายป้องกันโรคและแมลงเพิ่มผลผลิตค่ะ <laughs>